สวัสดีครับ ก็จะมาแนะนำการติดตั้งนะครับ ตัวระบบ เช่ารถนะครับ ระบบเช่ารถ ยืมคืนรถอะไรครับ หรือระบบจองรถอะไรประมาณนี้ครับ แล้วแต่เราจะดัดแปลงไปใช้ทำอะไรนะครับ คราวนี้วิธีการติดตั้งนะครับ เราก็จะได้ไฟล์มาครับ ชื่อว่า book car นะครับ book car เสร็จแล้วก็แตกไฟล์ออกมาครับ extract here จะได้โฟลเดอร์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็จะไป โหลดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับ คือโปรแกรม XAMPP นะครับ เข้ามาที่ Google นะครับ พิมพ์ XAMPP ครับ XAMPP คือเราจะติดตั้งบนเซิร์ฟเวอร์จริงก็ได้นะครับ หรือว่าบนเซิร์ฟเวอร์จำลองก็ได้นะครับ แล้วแต่ลักษณะงานนะครับ ที่จะเอาไปใช้งาน ก็ไปที่ดาวน์โหลดครับ ให้เราโหลดจากเวอร์ชัน7.4.21 นะครับ XAMPP เวอร์ชัน7.4.21 นะครับ ดีที่สุดนะครับ ดีที่สุดแล้ว กดดาวน์โหลดครับ ก็ รอดาวน์โหลดจนเสร็จสิ้นนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จสิ้นก็กดติดตั้งครับ วิธีติดตั้งก็ง่ายมากครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย ก็ next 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 อย่างเดียวครับ พอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ไปที่ Drive C ครับ ไปที่ Drive C ครับ แล้วก็เลือกคำว่า XAMPP ครับ XAMPP พอเลือก XAMPP เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราไปที่ XAMPP Control ครับ เวลาเราติดตั้งครั้งแรกอ่ะ มันจะเปิดให้อัตโนมัตินะครับ XAMPP Control แต่ครั้งต่อไปเราต้องมากดเองนะครับ พอเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากด Start สองอันแรกครับ Start พอ Start เรียบร้อยนะครับ เราก็มาที่ตัวเบราว์เซอร์ครับ พิมพ์ 127.0.0.1 ครับ จะขึ้น นะครับ จะขึ้น XAMPP Dashboard นะครับ XAMPP Dashboard เนี่ย หมายความว่าที่เรา Start เนี่ยสองอันนี้มันใช้งานได้นะครับ ไปที่ phpMyAdmin ครับ phpMyAdmin หมายความว่า Start อันที่2ครับ คือ MySQL นะใช้งานได้ นะครับ เข้ามา ต่อมาเรามาติดตั้งตัวไฟล์เว็บก่อนนะครับ ให้เราเปิด ตัว Drive C แล้วก็ XAMPP นะครับ ที่เราเข้ามาเปิด XAMPP Control มาที่ htdoc ครับ ตัวเว็บเนี่ยจะมาอยู่ที่ ตัว htdoc นะครับ ไฟล์ที่เราแตกออกมาครับ book a car เนี่ย ตัว book car นะครับ ก็ให้เรา copy มาครับ มาวางหรือลากมาวางเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่ เสร็จแล้วเราเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ครับเป็น book car booking car อะไรก็ว่ากันไปครับ แล้วแต่เราจะตั้งชื่อโฟลเดอร์นะครับ อันนี้ผมตั้งว่า book car แล้วกันนะครับ โอเค รู้กันว่า book car เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็มาสร้าง Database ครับ สร้าง Database ก่อน มาที่ PHP ครับ มาที่ Connect มาดูชื่อฐานข้อมูลครับว่าฐานข้อมูลชื่อว่าอะไรครับ เราเปลี่ยนเป็นคำว่า book car ก็พอครับ book car ครับ save ครับ book car ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ครับ ให้มันตรงกัน ให้เราไปที่คำว่า database ครับ แล้วก็มาวาง ตั้งชื่อยังไงก็ได้ให้2ตรงนั้นอ่ะมันตรงกันนะครับ แล้วก็ create เราก็ได้ฐานข้อมูลเปล่ามาครับ ชื่อว่า book car เสร็จแล้วไปที่ import นะครับไปที่ import ให้เรามาที่ไฟล์ book car นะครับ ที่เราใส่ที่ htdoc นะครับ ก็จะมีไฟล์ฐานข้อมูลก็คือ SQL เห็นไหมครับ SQL ตรงนี้ ให้เราลากมาวางเลยก็ได้ครับ ลากมาวาง หรือถ้าใครไม่ถนัดลากวางนะครับ ก็กดเลือกไฟล์ก็ได้ครับ เลือกไฟล์ อันนี้ก็ลากวางได้เลย พอลากวางเสร็จก็จะขึ้น success ครับ ตรงนี้คือสำเร็จเรียบร้อยดีนะครับ กด refresh ทีนึง เห็นไหมก็จะขึ้น database ตรงนี้นะครับ ขึ้นมา ต่อมาเราก็เข้ามาดูว่าเว็บรันได้หรือเปล่านะครับ ก็พิมพ์ลงไปครับ ตรงนี้ browser 127.0.0.1/bookcar ครับ ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์ เห็นไหมครับ ก็เข้าได้แล้ว book car ก็ล็อกอินเข้ามาครับ เห็นไหมเรียบร้อย นี่ก็เสร็จสิ้นแล้วครับ ในการติดตั้ง ต่อไปจะเป็นวิธีการใช้งานนะครับ อันนี้จะเป็นระบบการจองรถนะครับ การจองรถในบริษัท การจองรถในที่ทำงาน การเช่ารถ หรือการทำอะไรก็เกี่ยวกับยืมคืนรถนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานดีกว่าครับว่าใช้งานยังไงบ้างนะครับ ก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบมานะครับสำหรับตัว demo ก็เข้ามาเลยครับแอดมินนะครับ แล้วก็123นะครับ กดเข้าสู่ระบบ เข้าสู่ระบบแล้วนะครับ ก็จะมีหน้า dashboard นะครับ มีผู้ใช้งานกี่คน มีรถกี่คันนะครับ คราวนี้มาดูตรงแผนกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผนกเนี่ยเราก็สร้างเป็นแบบยืดหยุ่นนะครับ ว่าถ้าเป็นบริษัทนะครับ แล้วก็เพิ่มเป็นแผนก ถ้าเป็นองค์กรอื่นๆ ก็เปลี่ยนตามลักษณะงานนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลบให้ดูนะครับ ว่ามันลบได้นะครับลบให้หมดเลย ลบแก้ไขได้ปกตินะครับ เนี่ยผู้ใช้งานครับ ลบเห็นไหมครับ ลบได้ นะครับ เดี๋ยวสำหรับคนที่ซื้อตัว โค้ดไปนะครับ ก็จะสงสัยว่ามันทำงานได้ปกติไหมก็ ทำให้ดูนะครับว่า มันทำงานได้ปกตินะครับ อันนี้ตัวรถนะครับ ตัวรถก็เพิ่มลบแก้ไขได้เหมือนกันครับ เห็นไหมครับ กดตรงนี้ครับเพื่อลบ เดี๋ยวผมจะลบสักคันหนึ่งนะครับ เก็บไว้คันหนึ่ง เห็นไหมครับ ก็ลบทิ้งได้ปกตินะครับ ก็ตรงนี้ ก็จะมีจองรถคืนรถอะไรประมาณนี้ครับ ช่วงเวลานะครับ สามารถเพิ่มช่วงเวลาได้ แล้วก็การแจ้งเตือนผ่านไลน์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนะนำพื้นฐานนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ต่อไปมาดูวิธีการใช้งานดีกว่าครับ ว่ามันทำงานยังไงบ้างนะครับ ก็มาถึงเรามาเพิ่มแผนกก่อน เช่นมีการเงินครับ มีแผนกการเงิน มีบัญชี มีการตลาด อันนี้สมมุติขึ้นมานะครับ ต่อไปเป็นผู้ใช้งานครับ เพิ่มผู้ใช้งานเข้ามา สมมติเป็นแผนกการเงินแล้วกันนะครับ ก็ add user เข้ามานะครับ ชื่อเข้าสู่ระบบผมเอา 001 แล้วกันนะครับ ง่ายๆ 001 แล้วก็ยืนยันการใช้ก็บทบาทเป็นผู้ใช้นะครับ ไม่ได้เป็นแอดมินนะครับ แล้วก็สถานะงานการใช้งานก็ใช้งานอยู่นะครับ กดบันทึกครับ ตอนนี้ก็มี user แล้ว ต่อไปเราก็เพิ่มช่วงเวลาได้นะครับ อาจจะเป็นแบบ ช่วงเวลาที่ใช้งานกี่โมงนะครับ อาจจะเป็นแบบ ถึงเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วแต่เราจะเพิ่มช่วงเวลาขึ้นมา ต่อไปรถครับ คราวนี้จะเพิ่มรถ ผมจะเพิ่มรถนะครับ ทะเบียนรถนะครับ เพิ่มทะเบียนรถเข้าไป ยี่ห้อรุ่นก็ H1 นะครับ รายละเอียดก็ ใส่ลงไปครับ นั่งได้ 7 คน กดบันทึก นะครับ ก็ขึ้นรุ่นรถมาแล้วครับ ประมาณนี้ก็กดแก้ไขได้ครับ แก้ไขรายละเอียด อาจจะบอกว่านั่งได้ 9 คน นะครับ ก็เปลี่ยนรายละเอียดได้ คราวนี้มาดูต่อนะครับ มาดูรถ ดูรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงเวลาเรียบร้อยต่อมาการจองรถครับ จองรถเนี่ยแอดมิน เราเป็นแอดมินนะครับ เราก็สามารถจองรถได้เลยนะครับ จองรถเข้ามาได้เลย สำหรับ User นะครับเดี๋ยวให้ User เข้ามาจองนะครับ 001 นะครับ ที่เราสร้างไปเมื่อกี้ นี่ครับ นายการเงินนะครับ ก็อาจจะมาเปลี่ยนนะครับ อัปโหลดรูปโปรไฟล์เป็นของตัวเองนะครับได้ นะครับ ต่อมาก็มาจองรถครับ เพิ่มการจอง วันที่จองครับสมมติว่าจองวันเสาร์ เวลาที่จองครับก็คือเวลาที่เราช่วงเวลาที่เราแอดไปนะครับ 6 โมงถึง เที่ยง รถคันนี้ครับ บันทึก โอเคไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ย ที่เราจองไปปุ๊บเนี่ยมันจะวิ่งเข้าที่ LINE นะครับ ว่ามีการจองและขอจองแอดมินก็รู้แล้วเฮ้ยมีคนจองนะ มาดูหน่อย มาดูหน่อย แอดมินก็เข้ามาดูหน่อย บางทีก็ไม่ได้อยู่หน้าคอมตลอดนะครับ มาดูการจองรถ ว่าจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติ เห็นไหมครับ เฮ้ยแอดมินดูแลโอเครถว่างนะ รถว่างนะ ไม่มีใครใช้งานช่วงเวลานี้พอดี ก็กดอนุมัติไปครับ มันก็แจ้งเตือนไปที่ LINE ครับ คราวนี้พออนุมัติไปแล้วเนี่ยรถที่เราจองมาเนี่ย มันจะไปอยู่ที่คืนรถ ว่ารถที่จองมาเนี่ย ที่ยืมมาเนี่ย คืนหรือยัง นะครับ คราวนี้ไปดูที่ user นะครับ เห็นไหมครับ user ก็มาดูที่ประวัติการจองครับ สถานะอนุมัติ อนุมัติ สมมติว่าขับจนเสร็จแล้วไปถึงเที่ยงนะครับ ไปถึงเที่ยง จะคืนรถก็กดคำว่าคืนครับ คืนรถ เห็นไหมครับ คราวนี้ก็จบกระบวนการแล้ว เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวผมจะทำแจ้งเตือนผ่านไลน์ให้ดูครับว่าทำยังไงนะครับ อย่างแรกเราก็ไปทำ LINE token ก่อนนะครับ เข้า Google ครับ search คำว่า Line Notify แบบนี้ครับ Line Notify แบบนี้ เข้า Line ที่ Line Notify ครับ ขวามือบนครับ ล็อกอินเข้ามาครับ เมื่อล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็น user ของเราครับ ให้เราไปที่หน้าของฉัน นะครับ ต่อไปก็ออกโทเค็นครับ ก่อนที่เราจะออกโทเค็นเราไปตั้งไลน์กลุ่มก่อนนะครับไลน์กลุ่มก่อน นี่ผมก็ตั้งกลุ่มขึ้นมาครับ ชื่อว่า Test Car ครับ เห็นไหมครับว่า Test Car เสร็จแล้วเรามาออกโทเค็นครับ ออกโทเค็น เราก็ search ชื่อกลุ่มตรงนี้ครับ test car เห็นไหมครับ เห็นไหม test car ตรงนี้ ตัวนี้เราจะแจ้งเตือนให้คำว่าอะไร ผมตั้งชื่อว่า alert แล้วกันนะครับ alert เสร็จแล้วก็ออกโทเค็นครับ test car นะครับ ออกโทเค็น เราจะได้โทเค็นที่ออกมาครับ ให้เราคัดลอกโทเค็นนะครับ คัดลอก แล้วก็ปิดไป ไปที่ตัวระบบครับ แจ้งเตือนผ่านไลน์เห็นไหมครับ ตรงนี้ที่แอดมิน ให้เราเอาโทเค็นมาวางครับ แล้วกดบันทึก โอเคครับ ก็จะได้โทเค็นที่เรา Copy มาแบบนี้นะครับ คราวนี้มาดู Test Car ครับ ให้เราเชิญครับ เชิญตัว Line Notify เข้ามานะครับ นี่เพิ่มขึ้นมาครับ โอเค เอา Line Notify นะครับ ที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้เอาเข้ามา คราวนี้เรามาลองจองรถกันใหม่นะครับ ให้ User มาจองใหม่ เพิ่มการจองรถครับ ไปจองที่ 18 แล้วกันนะครับ ช่วงเวลา รถนะครับ บันทึก เห็นไหมครับ รายละเอียดการจองได้เตือนผ่านไลน์แล้ว ที่ไลน์ครับ มันก็จะขึ้นมาครับ วันนี้เวลานี้มีการจองรถ โดยใคร นี่ครับ ก็จะขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ว่ามีถูกการจองรถเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่ถูกอนุมัตินะครับ ต้องการให้คุณอนุมัติ เห็นไหมครับ ก็คือแอดมินอนุมัติ ก็ไปที่แอดมินครับ ก็มาที่การจองครับ แอดมินอนุมัติ เห็นไหมครับ อนุมัติการจองนะครับ ก็ขึ้นมาแล้วอนุมัติการจอง User มาคืนรถครับ User มาคืนรถ ก็กดคำว่าคืน เห็นไหมครับ ก็จะแจ้งเตือนว่าคืนรถเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงบ้างครับ ระบบจองรถ ยืมคืนรถเช่ารถนะครับ ก็ใช้งานสะดวกนะครับ รวดเร็วทันใจนะครับ ไม่ยุ่งยาก